สวัสดีครับนักศึกษาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการสอนการเขียนโปรแกรมภาษา Java นะครับ วิดีโอชุดนี้เรายังอยู่ที่การเขียนฟอร์ม การเขียนคำสั่งจัดการกับฟอร์มดีไซน์ของตัว Java GUI นะครับ ซึ่ง เราจะเป็น ตัวอย่างในการทำหัวข้อในต่อไปนะครับ ในวิดีโอชุดนี้ เราจะมาแสดงผล เมื่อเราคลิกข้อมูลจาก list นะครับ แสดงผลไปที่ textField เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ เมื่อเรารันโปรแกรมนะครับ เราจะเห็นว่ามี Data อยู่ 2 Data นะครับ ใน list เราจะคลิกที่ list แล้วให้โชว์ที่ textField นะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้อง เข้าไปที่ listener action listener นะครับ ซึ่ง เรา add มาใน part ก่อนแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ก็ create listener นะครับ แล้วก็เลือกที่ listener list action listener นะครับ แล้วก็เลือก value change ครับ แต่ตัวนี้อาจารย์มีมาแล้วนะครับ ถ้าใครคลิกเข้ามาอีกรอบมันก็จะซ้ำนะครับ อาจารย์คลิกเข้ามาแล้ว แต่กรณีที่เราเลือก list มาแล้วเนี่ย เราทำยังไงนะครับ คลิกขวา go to listener เลยนะครับ มันก็จะเข้ามาใน list เหมือนกันนะครับ เราจะเขียนคำสั่งใน public void นะครับ ใน method value change ของ add list action listener นะครับ เนื่องจากเราจะทำงานใน list นะครับ คำสั่งแรกครับ เมื่อเรารับค่าข้อมูลจาก list เนี่ย list จะส่งค่ามาเป็น ตำแหน่งหรือ index ของข้อมูลนั้นนะครับ ฉะนั้น เราจะอ้างอิงไปถึงชื่อของ list ครับ ชื่อของ list คือ list std data เห็นไหมครับ list student data โทษทีนะครับ list student data นะครับ list student data จุด จุดนะครับ จุด get select index ครับ ก็คือเมื่อเราคลิกหนึ่งครั้งใน list เนี่ย มันจะเลือกตัวเลขมาทีละตัวเลข ลำดับแรกจะเป็น 1 2 3 มาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเอาตัวเลขทุกตัวที่ถูกส่งเข้ามาเนี่ย เก็บไว้ที่ตัวแปร number นะครับ อาจารย์จะประกาศตัวแปร number ขึ้นมาตัวหนึ่ง int std number ก็คือ ตัวเลขที่ถูกส่งเข้ามาให้เก็บมาไว้ที่ std number นะครับ แล้วก็จะใช้ if ในการเช็คข้อมูลครับ std number มากกว่าเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่า ไม่ใช่ค่าว่างหรือไม่ใช่ค่าที่ไม่ถูกเลือกนะครับ เป็น 1 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 เป็น3นะครับตำแหน่ง 0 ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 นะครับ index เริ่มจาก 0 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะอ้างอิงไปที่ student class ที่เก็บข้อมูลนะครับ โดย student class นี่กำหนดชื่อตัวแปรว่า p เท่ากับ list เท่ากับ data นะครับ std data data ตัวนี้นะครับ ตัวที่เราประกาศตัวนี้นะครับ ที่เป็น array list ตัวนี้นะครับ std data ตัวนี้จะอยู่ถูกเรียกใช้งานตัวนี้นะครับ จุด get นำ index ครับ ข้างในวงเล็บคือ index ครับ เลข index เราจะสุ่มเอาก็คือจากตัวนี้ที่เราคลิกเข้ามานะครับ ก็คือ std number เอาละ ทีนี้เราจะให้มันโชว์ยังไง การโชว์เราเรียกว่าการ set text นะครับ โดยชื่อ field text field นะครับ เราจะต้องจำชื่อ text field นี้ไว้ให้ได้นะครับ ว่าตัวนี้เราตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ช่องที่ 2 เห็นไหมครับ txt เราจะเอาชื่อ field name เหล่านี้ไปอ้างอิงในโค้ดครับ เช่น เราอยากจะแสดงผลรหัสนักศึกษา เราก็ txt std code จุด set ครับ set text ตามด้วยตัว p จุด std code เห็นไหมครับ อาจารย์จะลองรันดูก่อนนะครับโอเค จากนั้นก็คลิกครับ เห็นไหมครับ ในขณะที่โค้ดมาแล้วแต่ชื่อนามสกุลยังไม่มา คิดว่าหลายคนคงจะต่อยอดได้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองทำกันนะครับ Txt name จุด set text p จุด std name แล้วก็ txt program จุด set text p จุด std program p คือตัวแปรที่เราประกาศรับค่าจาก array ที่ get index เข้ามานะครับ จากนั้นก็เอาตัว get index p ตัวนี้นะครับ ไปวนลูปเอาชื่อออกมา เดี๋ยวลองรันดูนะครับ เอาละ เห็นไหมครับ ตอนนี้อาจารย์ได้ชื่อมาแล้วนะครับ ชื่อมาแล้วพร้อม dt นะครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้เป็นการเพิ่มข้อมูล เป็นการเลือกข้อมูลจากฝั่ง list กลับมาไว้ที่ text field นะครับ เพื่อทำงานต่อก็คือการแก้ไข การลบ อันนี้ก็ว่าไปตาม action ที่เราต้องการนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปคือการเพิ่มข้อมูล กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ